การ์ตูนมายคราฟตอนโยนขวดน้ำ Bottle Flip นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูนะ สวัสดีครับคุณครูนะ
สวัสดีครับคุณครูนะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูน่าจะมาสอบนะครับ โยนขวดน้ำหรือเรียกว่า Bottle Flip นะครับ
เย่เย่เย่น่าสนใจ
โอ้โห ว้าว ฮ่า ง่ายนิดเดียวแค่โยนขวดน้ำเอง
ถ้างั้นนะครับ เริ่มจากนักเรียนซอมบี้คุงก่อนเลยนะ
ฮ่าง่ายนิดเดียวครับอาจารย์เดี๋ยวผมทำให้ดูแค่โยนขวดน้ำเอง
เฮ้ย
โอ้โอ้โหโดนหน้าครูหน้าเต็มๆเลย
อ่านักเรียนซอมบี้คุงใช้ไม่ได้นะครับ กลับไปฝึกมาใหม่ด้วยนะ หน้าครูแดงเลย
ครับคุณครูนะผมขอโทษนะครับเอ้ย
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียน skeleton คุงครับ
อะไรกันง่ายนิดเดียวแค่นี้ทำไม่ได้แล้วเจ้าซอมบี้นี่เดี๋ยวฉันโชว์ให้นายดูเองนะเพื่อนว่าทำยังไงนี่ โอ้โหโดนเต็มๆเลย
อ่านักเรียน skeleton คุงก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับ สอบไม่ผ่านนะ
คราวหน้าผมจะทำให้เต็มที่เลยครับคุณครูนะเอ้ย
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนสลามคุงครับ ตาเธอแล้ว
ผมจะทำให้เต็มที่เลยนะครับคุณครูนะสู้ๆเฮ้ยจ้า
โอ้โหนายทำได้ยังไงเนี่ยสลามคุงโอ้โห
ว้าวเก่งมากเลยนะครับนักเรียนสลามคุงเดี๋ยวคะแนนเกรด เอ ไปเลย
เย่เย่ในที่สุดแล้วก็ทำได้ฮ่า
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนซอมบี้หมูคุงครับ
ฮ่าฉันคิดว่าอันเดียวนะมันทำง่ายเกินไปของฉันเนี่ยต้องทำสองอันนี่ย่า โอ้โหทำไมของฉันไม่เห็นตั้งเลยล่ะเฮ้ย
เฮ้ยนักเรียนซอมบี้หมูคุงสอบไม่ผ่านนะครับไปฝึกมาใหม่ด้วย
ครับคุณครูนะคราวหน้าฉันจะต้องไม่พลาดแน่นี่
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียน creeper คุงครับตาเธอแล้ว
อะไรกันของกล้วยๆแค่นี้ทำไมนายทำไม่ได้ฮะเฮ้ยต้องให้ฉันโชว์ฝีมืออีกแล้วเฮ้ยนี่ ฮ่า
ว้าวเก่งมากเลยครับนักเรียน creeper คุงเดี๋ยวคะแนนเกรด เอ ไปเลย
ขอบคุณมากเลยครับคุณครูนะ
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนแมงมุมคุงครับ
ขวดเดียวสำหรับฉันเนี่ยมันธรรมดาเกินไปอย่างฉันเนี่ยจะต้องสองขวดโชว์ให้เด็กมาดูหน่อยนี่
โอ้โหทำได้ยังไงกันครับเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับนักเรียนแมงมุมคุง
เฮ้อแค่นี้ง่ายๆเห็นไหมไม่ยากเลย
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียน Wither Skeleton นะครับตาเธอแล้ว
สำหรับผมเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วแค่สองขวดจิ๊บๆอย่างผมนี่ต้องสี่ขวดนี่
โอ้โหตั้งสี่ขวดเนี่ยสุดยอดมากเลย Wither Skeleton
โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณครูนะแค่เนี้ยจิบจิบเอง
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนแก๊สตาเธอแล้ว
โอ้โหแค่โยนขวดแค่เนี่ยง่ายๆสำหรับผมเนี่ยขวดเดียวสบายๆนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยเฮ้ย เฮ้ยไม่นะ
เอ้ยนักเรียนแก๊สสอบไม่ผ่านนะครับแบบนี้ไปฝึกมาใหม่ด้วยนะ
ได้เลยครับคุณครูนะเอ้ยเซ็งเป็ดเลย
เอาเลยครับนักเรียนคนสุดท้ายนะครับนักเรียนเอนเดอร์แมนคุงตาเธอแล้ว
โอ้โหแค่โยนขวดแค่เนี่ยผมสบายอยู่ครับคุณครูนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเองนี่ไม่ขี้โม้เหมือนแกด้วยอ้าวเฮ้ยขวดหายไปแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรกัน
โอ้โหเก่งมากเลยนะครับนักเรียนเอนเดอร์แมนคุงเดี๋ยวคะแนนเกรด เอ ไปเลยนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณครูนะโอ้โหทำได้ยังไงกันเนี่ย
นักเรียนทุกคนก็สอบกันหมดแล้วนะครับถ้างั้นไปฟังเกรดคะแนนกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย นักเรียนซอมบี้คุงได้ F นักเรียน skeleton คุงได้ D นักเรียน creeper คุงได้ A นักเรียนแมงมุมคุงได้ A นักเรียนสลามคุงได้ A นักเรียนซอมบี้หมูคุงได้ C นักเรียน Wither Skeleton คุงได้ A นักเรียนเอนเดอร์แมนคุงได้ A และนักเรียนคนสุดท้ายนะครับนักเรียนแก๊สได้ D นะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปเนี่ยคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Nong Na กันด้วยนะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ